สถานที่ที่อยากจะขอแนะนำจริงๆนะครับมาเที่ยวสระบุรีก็มาเสาไห้นะครับแล้วก็ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยของการมาสระบุรีถ้าไม่ได้มารับประทานเกี๊ยวกรอบเสาไห้เนี่ยนะครับต้องถือว่ามาไม่ถึงสระบุรีจริงๆมาไม่ถึงเสาไห้จริงๆนะครับก็ต้องกราบเรียนว่ายังเป็นร้านอมตะนิรันดร์การมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับร้านเนี้ยจดทะเบียนการค้าชื่อร้าน
ส.พาณิชย์
สอพาณิชย์แต่ถ้าถามถึงร้านสอพาณิชย์เนี่ยไม่มีใครรู้จักเลยนะครับทุกคนจะรู้จักชื่ออะไรนะครับลุง
เกี๊ยวกรอบเสาไห้
เกี๊ยวกรอบเสาไห้ยังไม่ได้แนะนำคุณลุงคุณลุง <laughs> สวัสดีก่อน
ครับสวัสดีครับ
คุณลุงก็เป็น generation ที่3ของร้านเกี๊ยวกรอบเสาไห้นะครับเป็นที่รู้จักกันคุณลุงชื่ออะไรนะครับลุง
กมลผาสุขดีครับ
คุณลุงกมลผาสุขดีก็เป็น generation ที่3น่าจะเกิน100ไหมฮะร้านเนี่ยเกินเนาะ
น่าจะเกิด
ร้านนี้เกิน100 ปีแล้วท่านผู้ชมครับก็มีร้านนี้ก็จะเป็นตึกอยู่ในตลาด100 ปีของเสาไห้ ก็มีคูหานี้แล้วก็อีกคูหาหนึ่งอาหารเรื่องเกี๊ยวเนี่ยต้องเป็นของโบราณจริงๆนะคุณลุงได้สูตรจากไหนอันเนี้ยเกี๊ยวเนี่ย
สูตรก็รับต่อมาจากพี่สาวพี่เขย
สูตรก็คือตั้งแต่ดั้งเดิมนั่นแหละจุดเด่นของเกี๊ยวที่นี่นะฮะท่านผู้ชมครับก็ต้องบอกว่า จุดเด่นของเขาก็คือแป้งเกี๊ยวเป็นแป้งเกี๊ยวที่ละลายในปากนะครับไส้ที่นี่ไส้หมูเนาะ
ไส้หมู
ไส้หมูสับนะฮะ แป้งกรอบมากแล้วก็บางมากใส่เข้าปากแล้วเนี่ยละลายหายไปในปากจริงๆร้านเกี๊ยวกรอบเสาไห้เนี่ยเปิดกี่โมง
เปิดตั้งแต่2 โมงเช้า
บ่าย 2 โมงเช้าคือ8 โมงเนาะ แล้วก็ปิดล่ะ
เวลาปิดนี่ ประมาณบ่าย 3 โมงเย็น
3 โมงเย็นหมดแล้วเลิกแล้วนะฮะท่านผู้ชมมาให้ตรงหยุดวันไหนมั่งครับคุณลุง
ที่หยุดประจำคือวันตรุษจีนกับศาสตร์จีนเทศกาลละ3 วัน
หยุดเฉพาะตรุษกษัตริย์ เกี๊ยวนี่เป็นอาหารจีนมาเมื่อ 1,800 กว่าปีที่แล้วนะจีนทางเหนือเนี่ยนะครับก็เป็นจุดที่เริ่มต้นกำเนิดของเกี๊ยวนะครับแล้วก็เกี๊ยวนี่ถือว่าเป็นอาหารทั้งบำรุงสุขภาพนะครับทั้งอาหารบำรุงโชคแต่เดิมนี่ก็จะทำเกี๊ยวกันนะครับในกินในวันแรกของเทศกาลตรุษจีนแล้วก็เนื่องจากเป็นอาหารมงคล จากการกินวันแรกของเทศกาลตรุษจีนก็เลยกลายเป็นกินในวันดาก็คือวันก่อนงานมงคลถือว่าเป็นการเอาฤกษ์เอาชัยนะครับเพราะฉะนั้นเกี๊ยวก็เป็นส่วนหนึ่งของการเฉลิมฉลองเทศกาลตรุษจีนนะครับเกี๊ยวเดิมนี่ทำจากแป้งสาลีนะของเราที่ทำแป้งอะไรนะเดี๋ยวนี้
ก็ยังแป้งสาลี
อ๋อยังแป้งสาลีอยู่เลยโอ้ตามสูตรจีนโบราณ 1,800 ปีนะของเดิมเนี่ยนะครับเรียกว่า เจียวอือเป็นอาหารสิริมงคลที่คนจีนรับประทานตั้งแต่ พระมหากษัตริย์นะครับเสนาบดีข้าราชการลงไปจนถึงชาวบ้านชาวช่องเพราะถือว่าเป็นสิริมงคลกับสุขภาพแล้วก็เป็นอาหารต่ออายุได้ด้วยนะครับก็เล่ากับว่าสมัยฮั่นตะวันออกเนี่ยนะครับก็จะมีหมอจีนชื่อว่าจังจุ้งจิงจังจุ้งจิงนี่เป็นชาวเมืองหนานหยางเมืองมณฑลเหอหนานเนี่ยนะครับก็เป็นปรมาจารย์ทางการแพทย์นะครับก็เคยรับราชการแล้วก็เป็นถึงเทศมนตรีอะไรต่างๆก็ว่ากันไปแล้วก็เบื่อหน่ายราชการก็ ลาออกจากราชการลาออกก็เดินทางกลับบ้านนะครับที่เมืองหนานหยางระหว่างเดินทางกลับบ้านเนี่ยนะครับก็เป็นฤดูหนาวจัดมีหิมะนะครับเดินมาถึงเมืองหว่านก็พบว่าที่เมืองหว่านเนี่ย ราษฎรยากจนบางคนก็ไม่มีเสื้อกันหนาวใส่เลยนะครับบางคนก็ หนาวจนหิมะกัดหูลุงหูเปื่อยหมดแล้วนะครับหูเปื่อยหูเน่า นะครับจางจุ้งจิงเนี่ยก็หยุดพักที่เมืองหนานหยางที่เมืองหวานเลยบอกว่าจะขอรักษา ชาวบ้านเป็นทานนะครับก็คิดค้นสูตรยาก็คือต้มเนื้อแพะ กับพริกแล้วก็ใส่สมุนไพรลงไปเพื่อช่วยความอบอุ่นกับร่างกาย เมื่อเนื้อแพะเปื่อยได้ที่ก็ตักเอาเนื้อแพะเนี่ยมาสับให้ละเอียดนะครับจากนั้นก็ใช้แป้งที่นวดเป็นแผ่นแล้วเนี่ยนะครับมาห่อเนื้อแพะ นะครับแล้วก็จับรูปเนื้อแพะเนี่ยจับจีบรูปเนื้อแพะเนี่ยให้มีลักษณะเหมือนเป็นใบหูลักษณะเหมือนเป็นใบหูเห็นไหมนี่เป็นรูปใบหูเลยแล้วจากนั้นเนี่ยนะครับก็เอาน้ำซุปเนี่ยนะครับใส่กับเนื้อแพะที่ห่อแป้งแล้วก็ให้กินเป็นเรียกว่าคนต่อมาก็เรียกว่าเกี๊ยวอ่ะนะครับแต่แรกก็เรียกเจียวอือเนี่ยนะครับก็มาก็เรียกว่าเกี๊ยวนั่นแหละนะครับแล้วก็ต้มให้กินกับน้ำซุปนะครับเพราะฉะนั้น เกี๊ยวมายุคแรกเนี่ยก็จะเป็นเกี๊ยวที่เป็นเกี๊ยวน้ำนะครับต่อมาก็มีการพัฒนานะครับให้ เอาเกี๊ยวเนี่ยนะครับมาทอด นะครับทอดด้วยเริ่มต้นจากเกี๊ยวกรอบผัดไทยกัดเข้าไปในปากก่อนต่อไป
เกี๊ยวกรอบกะเพราครับ
แล้วก็อันนี้เกี๊ยวกรอบราดหน้าและที่นี่มีเป็ดพะโล้นะฮะจานนี้เป็นเรื่องของ เกี๊ยวกรอบอะไรนะหมูแดง